ก็คงจะมีแต่เธอที่รู้ใจกัน
อรุณสวัสดิ์นะครับ สวัสดี FC นะครับ วันนี้
ก็เธอคือดวงตะวันที่ฉันนั้นมีอยู่
พามาชมแทรกเตอร์นะครับ
หัวใจ
มารีวิว เครื่องยนต์ 2130 กันนะครับ
ฟ้าจะเป็นอย่างไรก็ยัง
คุณปู่จอห์นเดียร์
ใจ มันรู้ว่ามีสิ่งเดียวคือเธอนั้น จะเก็บเอาความห่วงใยไว้ให้กัน เก็บเอาคืนและวันที่ซึ้ง
ระบบไฮดรอลิกนะครับใบมีด
เก็บเอาเดือนและดาวดวงนั้น
ผานหลังนะครับ
ที่เธอฝันใฝ่
ยกได้สวยงามใช้งานได้นะครับ ผานหลังเป็นผาน3นะครับตัวนี้ เครื่องยนต์ เงียบๆเลย แต่ผมจะพาทดลองขับดู ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ จอห์นเดียร์ เป็นเพลาเดียว เดี๋ยวไปลองขับกันครับ ระบบพวงมาลัย ชึบ เดี๋ยวดูระบบไฮดรอลิกใบมีดนะครับ อันนี้เวลา ยกมันจะต้องช่วย เดี๋ยวพาดู control หลัง
ใจมันรู้ว่ามีสิ่งเดียวคือเธอนั้น
โอเค สำหรับจอห์นเดียร์ 2130 นะครับ ก็ใช้งานปกตินะครับ สำหรับท่านใดที่ สนใจนะครับ 75 แรงม้าเพลาเดียว ไปไว้ดูแลต่อไปไว้ใช้งานนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 092-782-9680 นะครับผมประวิชญ์ บุญล้ำ ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ